สวัสดีอีกเช่นเคยครับ วันนี้ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลยต้มก๋วยเตี๋ยวหนึ่งหม้อ อ่าให้หลานกินกันกินเสร็จก็จะพาลูกๆหลานๆ ไปเที่ยว งานฝังลูกนิมิตนะครับเอาละครับตอนนี้ก็จะมีเมนู ต้มก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆนะฮะเข้ามาดูกันได้มากินกันได้เลยนะครับ ให้มาดูนะฮะก๋วยเตี๋ยว นะฮะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยววันนี้ทำก๋วยเตี๋ยว กินกันในครอบครัวนะฮะ นี่ครับ ลวกเส้นเลย หนึ่งกระมังใหญ่ ไปรับประทานกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำซุป หลานนั่งกินบอกอร่อยจังย่าทำอร่อยจังเลย อ่า อันนี้ก็เป็น น้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนางก็จะตักกินสักชามนึงนะ กินอิ่มแล้วก็พาลูกและหลานครอบครัว ไปเที่ยวงานฝังลูกนิมิตกันนะครับ วันนี้ปีใหม่ ก็ทำอะไรให้มันใหม่ๆ เพื่อจะมีอะไรดีๆเข้ามานะสวัสดีครับเช่นเคย วันนี้ ลุงนานสองคนสังแขนเมื่อกี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยว วันนี้เป็นวัน สามสิบเอ็ดธันวาเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ทำก๋วยเตี๋ยว ให้ลูกๆหลานๆกินแล้วก็กินกันง่ายๆนะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ลุงนั้นก็จะพาลูกๆหลานๆในครอบครัว ไปเที่ยวงานฝังลูกนิมิตครับวันนี้จะไปเที่ยวสองวัด นะงานฝังลูกนิมิตปีใหม่ นะจะได้มีของใหม่ๆของดีๆเข้ามาสู่ ในครอบครัวเรานะครับอ่ะตอนนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเดี๋ยวก็ จะไปเลยนะฮะทานเสร็จแล้วก็จะไป เที่ยว งานฝังนิมิตไปทำบุญ ปิดทองนะครับช่วงนี้ก็มาทานกันเลย
อยากมีมือด้วนไง
น้ำซุปอร่อยแท้ๆ
กินกันแต่มึงไม่กินของมึงไปไหนอะ อะไรกันลูก อะไรวะ ลองหาอะไรจับไว้ ใครถือก็อุ่นไว้นะ อุ่นก็ มันเย็นขัด มันเย็นขัดขา ได้เลย
อาทิตย์เดียว
ผัดไทยใส่ถั่วลิสง
อาทิตย์เดียวนะ
ของกินจะเหลือเปล่าวะ ได้ได้รำคาญว่ะ ขัดหู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้นแข็งมากเลย เต้นแข็งมากเลย
เนี่ย
โอ้โหไอ้นั่นมาช่วยมึง
แข็งหน่อยนะ
ก็เอาน้ำร้อนๆราดไป
แข็ง
บ้ามั้ง
มึงบอกว่าแข็ง
ให้กินเต้นเองจะกินไงนะ เดี๋ยวให้พี่แอน
อืม
ใจเปลี่ยน
กินอะไรของมึง ไปไหน
ไปไหน เขาก็ให้ไป
ไปมาเร็วเหรอสองวันแล้วนะ
เออไม่รู้เขาโกหกกันไป เนี่ย ไปตั้งสองสองหนเนี่ยก็ไปก่อน ไปสามสี่คนก็จะไปทำบุญ ไปทำไมไว้กัน
เล่นเนี่ย
ซื้อของมาเลย
อยากได้กางเกงไหมอยาก
โอ้ก็มีขายตลาดจังเลย เยอะแยะแต่เราไปไม่สนใจ โอ้
ก็ฟักทุกวันดิ มึงอะตอแหล
พูดไม่ดี
กินกันต่อ
ไก่จะลูก
เดี๋ยวกินเสร็จก็ จะเดินสายทำบุญวันนี้แต่ว่า คลิปนี้ลุงนัน ถ่ายแค่กินข้าว และคลิปทำบุญก็อีกส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปๆไปนะฮะ ไม่แน่ที่จะเอามาตัดต่อกันนะเอาคลิปไปทำบุญกับ ลุงนันทานข้าวอยู่นี่แต่ว่าติด ตัดต่อกันนะครับ เดี๋ยวก็มาทานกันเลยครับทานกันเรื่อยๆ แซ่บอร่อย รถไก่เยอะครับ คือเสียงก็มารบกวนต้องขอประทานอภัยครับ อืม อิ่ม เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับถ้าอย่างไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรณาวิธีครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย